ดูตามไปดูตามไปดูอยากจะรู้ก็ตามไปดูอยากจะรู้
ร่วมปกป้องท่านนบีในงาน White Pearl ไข่มุกสีขาว วันที่ สิบหก สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ ณ สนามชัย อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต
แต่เช้าเช้าอยู่ร่ำไป ทำไมทำไมไม่มีอะไรดู
พบกับนิทรรศการการฮิจเราะห์ของท่านนบี
เชิญไปดู
กิจกรรมเด็ก
ดูเชิญไปดูไปดูดู
ร้านค้าร้านอาหารหลากหลาย
ดูเชิญไปดูไป
และกิจกรรมอื่นมากมายบนเวที
ก็ต้องศึกษาให้เข้าใจ
จัดโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต คณะกรรมการกลางอิสลามประจำจังหวัดภูเก็ต และสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม White Channel แล้วพบกัน อินชาอัลลอฮ์
สนับสนุนโดย สหกรณ์ออมทรัพย์อัลอิสลามียะฮ์ จำกัด